You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
เราเลยขออนุญาตนะครับเชิญทางคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง ADVANC นะครับแล้วก็พี่พิสุทธิ์นะครับนักวิเคราะห์กลุ่ม ICT ของเราเข้ามาให้ข้อมูลกับนักลงทุนกันว่า Outlook ของอุตสาหกรรม ICT ในปีนี้และ Outlook ของ ADVANC ในปีนี้เป็นอย่างไรขอเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับ
สวัสดีครับคุณบอมครับสวัสดีครับคุณพิสุทธิ์ครับแล้วทางท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ
ครับผมก็ก
ครับสวัสดีค่รับ
อนอื่นนะครับทางบริษัทหลักทรัพย์นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุณสมชัยนะครับที่ได้ให้เกียรติเข้ามาให้ Outlook กับนักลงทุนของกสิกรไทยในวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตยกเวทีให้กับคุณสมชัยและพี่พิสุทธิ์เลยครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับเมื่อกี้ทางบอมก็เกริ่นไปนะครับดูสภาพตลาด อนาคตดูค่อนข้างจะมืดมัว เรามาดูหุ้น domestic play อย่าง ADVANC บ้างนะครับว่า ถ้าภาพตลาดมันไม่ดีเนี่ยหุ้นเราจะเป็นยังไงนะครับขอเริ่มคำถามแรกก่อนครับพี่สมชัยครับ ในแง่ของสภาพการแข่งขันเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นคำถามที่เราจะไม่ถามไม่ได้นะเพราะว่าเรามีการแข่งขันที่รุนแรงมาหลายปีนะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่โครงสร้างตลาดที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ถ้ามองถึงทั้งเน็ตบ้าน แล้วก็เน็ตมือถือด้วยพอมองทั้งสองตลาดเลยซึ่งคิดเป็นรายได้แบบ 90% บวกๆของทาง ADVANC เนี่ยครับหลังจากที่ตลาดมีการควบรวมกันเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนควรจะคาดหวัง ในปี 2024 และปี 2025 เนี่ย ทางผู้บริหารอย่างพี่สมชัยเนี่ยมองภาพนี้ยังไงบ้างครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าธุรกิจอุตสาหกรรมทางโทรคมนาคมของ AIS หรือ True dtac ที่เราเป็น Two Player Major ในตลาดนะครับยังเป็นธุรกิจที่ดีเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจที่มีความจำเป็นในการใช้งานของประชาชนในวันนี้เพราะทุกคนเนี่ยใช้เรื่องของ Data เรื่องของดิจิทัลในการติดต่อสื่อสารในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับสภาพการแข่งขันในปี 2024 นี้นะครับก็คงคล้ายๆนะฮะคงที่เหมือนกับที่ผ่านมาในปี 2023 ซึ่งมีการปรับตัวเพิ่มเติมขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยมีการแข่งขันกันรุนแรงเนื่องจากมีภาวะเศรษฐกิจอย่างเช่นในช่วงยุคโควิดต่างๆในการแย่งลูกค้ากันพอตลาดมัน settle นะกลายเป็น2 player นะฮะระดับราคาต่างๆเนี่ยก็มาสู่ในลักษณะของสมเหตุสมผลมากขึ้นผมเชื่อว่าลักษณะอย่างนี้นะครับจะดีทั้งกับผู้ประกอบการและดีทั้งกับผู้บริโภคนะครับในการใช้สินค้าบริการของเราให้เป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
ได้ครับนี้ถามคำถามต่อเนื่องไปเลยได้ไหมครับว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเห็นตามโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยเริ่มมีการออกมา เหมือนกับร้องเรียนว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยทั้งค่าย AIS ค่าย True เนี่ยมีการปรับราคาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกโปรเน็ตไม่อั้นจำกัดความเร็ว หรือพวกโปรย้ายค่ายนะครับรวมถึงพวกโปรเน็ตที่เป็นราคาขั้นต่ำเนี่ยมีเห็นมีการปรับราคาขึ้นอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของตลาด หรือมันเป็นภาพใหญ่อันนี้แล้วก็เหตุผลในการที่เราต้องปรับราคาในส่วนตรงนี้เนี่ยเกิดมาจากอะไรบ้างครับพี่สมชัยครับ
จริงๆอย่างที่เรียนนะครับว่าวันเนี้ยเกือบทุกคนนะครับต้องใช้งานของเราเรามี Subscriber รวมกันน่ะpenetration นะฮะ 150% ละนะครับพูดง่ายๆ90กว่าล้านเลขหมายนะฮะเราให้บริการในหลากหลายแพ็กเกจมากๆนะครับในอดีตนะฮะอาจจะมีการแข่งขันในช่วงวิกฤตเช่นโควิดนะฮะเรามีการออกแพ็กเกจเรียกว่า Unlimited ราคาถูกๆไปเพื่อจะช่วยให้คนนะซึ่งตอนนั้นน่ะรายได้หรือไม่สามารถมีรายได้ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้นะครับแต่พอสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการปรับเรื่องแพ็กเกจถอดเอาเรื่องของ Unlimited พวกนี้ออกไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่กระทบเนี่ยมีอยู่ไม่มากเลยเพราะว่าราคาที่เราส่งออกไปในแพ็กเกจบางแพ็กเกจนะเช่นเราคงเห็นในตลาดเช่นมีซิมเทพนะฮะเราก็ยังมีอยู่นะครับจากเดิมเนี่ยนะฮะอาจจะเป็น Unlimited แต่วันนี้เรามีการจำกัดเอาไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้งานเช่นในเดือนหนึ่ง200 บาทนะฮะเฉลี่ยเดือน200 บาทเนี่ยก็สามารถใช้ได้เดือนหนึ่งประมาณ50 จิกละเพราะฉะนั้นประชาชนหรือผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยที่ใช้งานโดยปกติจำนวนมากด้วยนะครับก็ไม่มีผลกระทบมากยกเว้นแต่พวกที่นะฮะเคยใช้นะครับแล้วก็ใช้แบบฟุ่มเฟือยฮะเรียกว่าเปิด YouTube เปิด Facebook ตลอดเวลาตรงนั้นน่ะอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างซึ่งสำหรับผมแล้วดูแล้วเป็นจำนวนไม่มากนะครับอย่างไรก็ตามเราก็มีการฟังเสียง ลูกค้าอยู่ตลอดเวลาก็มีการจัดแพ็กเกจต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าแล้วไม่คิดว่าจะเห็นว่าเรื่องของการร้องเรียนต่างๆเหล่านี้มีจำนวนไม่มากนะครับ
ได้เลยครับฟังแล้วก็สบายใจขึ้นนะครับ ขออีกหนึ่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบริการนะครับบางทีเราดูอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เราก็เห็นเน็ต 4G เน็ต 5G นะครับพื้นที่ครอบคลุมก็กว้างนะครับความเร็วเรื่องของ speed นะครับก็ค่อนข้างดีถ้าเราจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางพี่สมชัยเนี่ยมีข้อมูลเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆไหมอย่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยว่า อย่างหรืออย่างที่จะมีสถาบันวิจัยที่เขามา test speed ของเราเปรียบเทียบกับในต่างประเทศเนี่ย คุณภาพที่เราเห็นเนี่ยของประเทศเราเนี่ยหรือของทาง AIS เลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆครับ
ต้องเรียนยืนยันนะครับในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีมากๆเพราะว่าเราแม้กระทั่งเป็น2รายนะฮะ AIS แล้วก็ True dtac เนี่ยเรา2รายเนี่ยแข่งขันกันอย่างรุนแรงในเรื่องของการสร้าง network ที่มีคุณภาพมากๆนะครับใครเองเนี่ยที่เคยเดินทางไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยจะพบได้เลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องของการให้บริการในเรื่องของโทรคมนาคมหรือ Data Net หรือเน็ตต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะ ดีกว่ายุโรปซะด้วยซ้ำแม้กระทั่งในประเทศเพื่อนบ้านเราต่างๆเหล่านี้เราก็เป็น ค่าเฉลี่ยที่ดีมากๆผมมีstatistic ทั้งหมดนะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ 5G นะครับ 5G เนี่ยเรา deploy ไปเนี่ยได้ประมาณ 90% ของการครอบคลุมทั้งพื้นที่ละในประเทศอาเซียนทั้งหมดเนี่ยนะครับมีเพียงสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆเท่านั้นเองที่มี coverage ของ 5G เนี่ยมากกว่าเรานอกนั้นเนี่ยเรามีคุณภาพที่ดีกว่าแน่ๆนะครับ
ได้ครับอย่างนี้ถ้าถามต่อเนื่องไปเมื่อกี้เห็นทางบอมพูดถึงเรื่องของนักท่องเที่ยว ผมเข้าใจถูกไหมครับพี่สมชัยครับ เราเนี่ยก็ได้ประโยชน์ได้อานิสงส์จากนักท่องเที่ยวด้วยทั้งฝั่งที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศแน่นอนเขาก็ต้องมาซื้อซิมเปิดโรมมิ่งรวมถึงคนไทยซึ่งออกไปเที่ยวต่างประเทศก็ต้องเปิดโรมมิ่งของเราไปอันนี้เนี่ยทางพี่สมชัยเอาคร่าวๆก็ได้ว่า ตัวรายได้ในส่วนนี้เนี่ยมันมีทิศทางหรือเป็นยังไงบ้างครับในช่วงปี 2024 ครับผม
ผมเชื่อว่ารายได้ตรงนี้จะเพิ่มเติมขึ้นแน่นอนครับจากปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสักว่า20กว่าล้านคนนะฮะปีนี้ประมาณสัก35ล้านคนนะครับเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บนะฮะเราก็จะขายซิมขายเรื่อง roaming เรื่องอะไรต่างๆเพิ่มเติมขึ้นได้นะครับก็จะมีอัตราส่วนเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นนะฮะแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าฐานศัพท์ของเราเนี่ยใหญ่มากตัวนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเสริมตรงเนี้ยนะฮะเป็นบริการรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับยิ่งมีเข้ามาเยอะก็จะยิ่งเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยเราเองเนี่ยมุ่งเน้นเกี่ยวกับการให้บริการภายในกับลูกค้าในประเทศมากๆกว่านะครับ
ได้ครับขอเข้า part ของตัวเลขบ้างนะครับ ผมเห็นทางผู้บริหารเนี่ยมีการกำหนดเป้า สำหรับผลดำเนินงานในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรายได้นะครับที่จะโต 13-15% นะครับเรื่องของ EBITDA หรือกำไรที่ กำไรจากการดำเนินงานที่ก่อนหักค่าเสื่อมเนี่ยที่โตถึง 14-16% นะครับ รวมถึงตัวงบจ่ายลงทุนนะครับที่จะมีการปรับลดลงนะครับอันนี้เนี่ย ทาง ทางผู้บริหารเนี่ย มีความมั่นใจ นะครับในการที่ผมเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยผมมองไปถึงตัวเลขเนี่ยผมเห็นถึงความมั่นใจว่า ผลประกอบการเนี่ยมีการเติบโตขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามถ้าดูในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยหลังจากที่เราประกาศงบออกมาเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมีการถอยหลังลง นะครับอันนี้เนี่ย ผมเท่าที่ผมคาดเดานะก็คือดูเหมือนตลาดเนี่ยจะตอบสนอง ไม่ได้เป็นทางบวกมากนักนะครับกับเรื่องของเป้าที่บริษัทออกมานะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตลาดเนี่ยเขากังวลเรื่องของตัวผลขาดทุนที่เกิดขึ้นจาก 3BB ที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อปลายปีที่แล้วหรือว่าเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายทางการตลาดที่เหมือนว่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของอัตราตัวหนี้สินที่เราต้องกู้เงินเข้ามาเพิ่มเพื่อจะมาซื้อกิจการในส่วนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยทาง ผู้บริหารอย่างพี่สมชัยเนี่ยอยากจะแก้ไขหรือว่าอยากจะทำความเข้าใจกับทางตลาดในส่วนนี้ยังไงบ้างครับ
ผมเรียนไว้นะครับอย่างที่คุณบอมพูดนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเราในขณะนี้นะฮะรวมถึงตลาดบ้านเราในตอนนี้นะฮะมันมีเรื่อง fluctuation เนี่ยเยอะเยอะมากนะครับ กองทุนต่างประเทศเนี่ยก็ถอนออกไปเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้ผมกลับมาว่าคงไม่ไปโทษในลักษณะของภาวะตลาดหุ้นไทยที่มองลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ในแง่ของ AIS เองนะฮะผมเองมีความมั่นใจอยู่2ส่วนด้วยกันเพราะว่าเราเองเนี่ยการที่เราสามารถ forecast revenue ที่จะโตขึ้นไปได้นะครับรวมถึงกำไรที่จะเพิ่มขึ้นได้ในปีนี้นะฮะด้วยปัจจัย 2-3 อย่างด้วยกันอย่างแรกอย่างที่เราเคยบอกนะครับว่าใน core business ของเราคือทั้ง mobile และ Fixed นะครับในปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการทำ2อย่างที่แข็งแรงมากก็คือเรื่องของ mobile นะครับมีโครงการที่ไปทำกับตัว NT 700นะฮะทำให้เราสามารถขยาย network 5G นะครับได้ไปได้มากภายใต้การร่วมงานกับNT คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติมาเช่าใช้ คลื่นหรือสัญญาณของเรานะครับในการลงทุน network ตรงนี้นะครับทำให้เราได้ประโยชน์จากตรงนี้มากมายในส่วนของ Fixed Broadband เองก็เหมือนกันนะครับเรามีการ acquire 3BB เข้ามาก็จะทำให้มี revenue นะฮะจาก 3BB เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นความสำคัญที่เรามีความมั่นใจว่าเรามี New Engine of Growth เกิดขึ้นมานะครับและที่2สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเราเองมีการ commit ในการที่จะจ่ายปันผลอย่างเต็มที่นะครับ guidance ของเราเนี่ยบอกว่าจะจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า 70% มาตลอดนะครับในปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีจ่ายปันผลถึง 88% และผู้ถือหุ้นเราเนี่ยนะฮะก็มองเราเป็นหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นระยะยาวไม่ได้ เน้นในเรื่องของการแกว่งราคาหุ้นจะขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนแต่เราจะปันผลให้คุ้มค่ากับผลประกอบการที่เราวางแผนไว้และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรามีการวางอนาคตของเราในเรื่องของ MyAIS App เองในเรื่องของการทำ Ecosystem ซึ่งจะเป็น New Growth Engine อันใหม่ซึ่งผมยังไม่ factor in เข้ามาตรงนี้ก็จะทำให้ผมเองมีความมั่นใจว่าในส่วน revenue ในส่วนกำไรเนี่ยสามารถไปได้ แน่นอนครับนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนเนี่ยอาจจะกังวลในการที่เรา acquire 3BB เข้ามานะครับเพราะว่าหลายคนก็คงรู้ว่า 3BB พอเข้ามาแล้วมี2อย่างคือเราต้องกู้เงินเพิ่มเติมเข้ามานะครับบวกกับการที่ 3BB ซึ่งโดย 3BB ในอดีตเนี่ยก็จะเป็นองค์กรหรือ operation ที่ขาดทุนอยู่ประมาณสักปีหนึ่ง 3,000 ล้านนะครับแต่มาสู่ในเรื่องของ AIS แล้วนะครับผมเองเนี่ยสามารถช่วยในธุรกิจของ 3BB เนี่ยได้ 2-3 อย่างด้วยกันอย่างแรกเวลามารวมกับเราเข้ามานะครับเราเห็นเทรนด์ตั้งแต่เดือนมกรานี้แล้วนะครับว่าในตัวรายได้จากเดิมที่เป็น 3BB Stand Alone เนี่ยเวลามาอยู่กับเราแล้วนะครับรายได้เนี่ยจะเติบโตขึ้นผมเชื่อว่าจะเติบโตขึ้นอย่างน้อย 1,000 ล้านบาทนะฮะจาก Operation ปกติของ 3BB หลังจากที่เราเอาเข้าไปได้บวกกับการที่เราเอาเข้ามานะครับมันจะมีเรื่องของการ cost นะฮะประหยัด cost การลงทุนที่ไม่ซ้ำซ้อนและการทำ synergy กับ mobile นะฮะตรงนี้ก็จะมีรายได้บางส่วนเพิ่มเติมขึ้นในเรื่องของเงินกู้นะฮะที่ผ่านเข้ามาที่เราต้องไปซื้อเข้ามานะครับเราก็ตั้งเป้าไว้ชัดเจนนะครับว่าภายใน2ปีเนี่ยนะครับเราจะดึงกลับมาให้ net debt to EBITDA เนี่ยไม่เกิน2เท่าแบบเดิมเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนมั่นใจนะครับว่าก่อนที่เราจะ acquire ตรงเนี้ยเรามีการวางแผนทำสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นมากขึ้นนะฮะทั้งตัว bottom line และตัว top line นะครับ
ได้ครับขอลงรายละเอียดนิดนึงผมว่าพี่สมชัยพูดมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวธุรกิจเน็ตบ้านนะครับว่าแผนกลยุทธ์เนี่ยเนื่องจาก 3BB เองเนี่ยซึ่งเราเพิ่งได้เขาเข้ามานะครับ ลูกค้า 3BB ก็อาจจะยังใช้มือถือของคู่แข่งเรา นะครับเรามีโอกาสในการที่จะทำ cross sell ยังไงบ้างหมายความว่าจะจูงใจให้ลูกค้า 3BB ซึ่งใช้มือถือของค่ายอื่นเปลี่ยนมาใช้ค่าย AIS นะครับรวมถึง หรือว่าที่ใช้อยู่ จะมีการ upsell ยังไงเติมคอนเทนต์หรือเติมอะไรเข้าไปเพื่อให้เพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าเต็มใจที่จะจ่ายมากขึ้นยังไงรบกวนถ้าเป็นไปได้พี่สมชัยช่วย อธิบายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ากลยุทธ์ในส่วนตรงนี้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ถือว่าเป็น synergy ที่ชัดเจนนะครับอย่างที่เรียนนะครับลูกค้า 3BB ที่มีอยู่ในอดีตประมาณ2กว่าล้านรายเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยครึ่งหนึ่งก็ใช้มือถือเราอีกครึ่งหนึ่งก็ใช้มือถือของ True และ DTAC นะครับเราเองก็มีแพ็กเกจ offer เขานะครับถ้าหากว่าใช้ 3BB อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมาใช้ mobile เราก็จะมีแพ็กเกจที่น่าสนใจเพิ่มเติมขึ้นไม่ใช่แค่ตัว mobile นะครับอย่างที่เรียนนะครับเรามี S Pay นะครับซึ่งมีคอนเทนต์ที่ดีๆอย่าง HBO อย่าง CNN อย่างไรต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถ offer เพิ่มเติมเข้าไปเป็น bundling จากแพ็กเกจเดิมที่เขามีอยู่นะฮะบวกเงินอีกนิดนึงซึ่งเขาจะได้ทั้งตัว mobile Service และก็ตัว Content แต่ทั้งหลายทั้งสิ้นนะครับการทำอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับผมเองผมบอกทีมไปนะครับว่าให้ offer แบบไม่ใช่ force นะครับให้ลูกค้าเนี่ยมี willingness ที่อยากจะเปลี่ยนเข้ามา แล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เรา offer ไปหาลูกค้านะครับจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าแล้วจะทำให้สามารถเพิ่ม synergy ในลักษณะของการมี revenue mobile ที่แข็งแรงขึ้น บวกกับมีการ uplift ARPU ของตัว Fixed Broadband จาก Content นี้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับขออีก2คำถามนะครับคำถามแรกเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าตัวธุรกิจมือถือที่พี่สมชัยพูดว่าอัตราการเข้าถึงเนี่ยมัน 150% ละนะครับ ตอนนี้หน้าที่ของเราผมว่าก็คงจะต้องเร่งในการ migrate ลูกค้าจาก 4G เป็น 5G นะครับเพราะตอนนี้ผมว่าทาง AIS เนี่ยมีการลงทุนขยาย network ของ 5G เนี่ยไปเยอะมากเลยนะครับไปทุกที่ก็เจอ 5G ของ AIS อยู่แล้วนะครับแต่ การใช้งานเนี่ยอาจจะยังวิ่งตามอยู่อันนี้ก็จะเป็นการบ้านที่ทาง AIS จะต้องทำส่วนเน็ตบ้านก็จะเป็นปีของการทำ synergy นะจากการซื้อ ธุรกิจเข้ามานะครับ ผมเข้าใจว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทางผู้บริหารรวมถึงพี่สมชัยเองเนี่ยก็มุ่งเน้นมาโดยตลอดเนี่ยก็คือธุรกิจใหม่ นะครับในส่วนของพวกที่เป็น Enterprise นะครับ B2B นะครับเพราะว่าทั้งมือถือและเน็ตบ้านเนี่ยคือ B2C นะ AIS เองเนี่ยที่ทำ B2C มาตลอดระยะเวลา 30-40 ปีเนี่ยกระโดดมาทำ B2B เนี่ยอันเนี้ยพี่สมชัยมีกลยุทธ์ยังไงและตั้งเป้า ไว้ยังไงเกี่ยวกับตัวธุรกิจของ B2B ครับ
ผมอยากให้ดูรูปบ้านนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานโชว์รูปบ้านของ AIS ที่ผมวางไว้ในอีก3ปีข้างหน้านะครับเราเองเนี่ยจะมองลูกค้าเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับลูกค้าของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งก็เป็นลักษณะของ individual นะครับคือลูกค้าทั่วๆไปนะครับกลุ่มที่2นะครับก็เป็นลูกค้าบ้านที่เป็นเน็ตอย่างที่คุณพิสุทธิ์บอกมี mobile มีอินเทอร์เน็ตและอีกอันหนึ่งคือลูกค้า Enterprise นะครับอันนี้เป็น foundation ที่เราจะดู ลูกค้าของเราแล้วเราก็มีนะฮะตัวธุรกิจของเรา3อันเป็นหลัก Mobile Fixed Enterprise และก็ Digital Service คำถามคือจะ enter เข้าไปสู่ธุรกิจของ Enterprise ยังไงอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่า AIS เนี่ยโตมาจากB2C มานะฮะทำกับ Mass มาตลอดแต่จริงๆแล้วนะครับภายใต้การที่เราลง Infrastructure ไม่ว่าจะเป็น Fiber Optic 300,000 กว่ากิโลที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเรื่อง Expertise ใหม่ๆที่เรามีอยู่ในการทำ Cloud ทำ Data Center เนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วย Enterprise ต่างๆได้จริงๆ Enterprise ตลาดเนี่ยใหญ่มากนะครับผมดูแล้ว Market ของ ICT ของ Enterprise เนี่ยนะฮะมีอยู่ประมาณ 300,000 กว่าล้านบาทนะครับแต่ AIS เองเนี่ยไม่ได้ลงไป ทำทุกเรื่องของธุรกิจ ICT เป็น Enterprise แต่เราจะทำธุรกิจภายใต้ในสิ่งที่เราชำนาญ พูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของ Connected เกี่ยวกับ relation กับของธุรกิจที่มีอยู่ พูดง่ายๆเราทำ mobile เราทำ Fixed Broadband เนี่ยเรามี related connection อยู่นะครับงั้นสินค้าบริการที่เราจะขายให้ Enterprise เนี่ยเป็นสินค้าบริการที่เรามีความชำนาญอยู่ละ เช่นเรื่องของ EDS ที่เป็นลิงก์อินเทอร์เน็ตนะฮะ ที่มันเหมือนไฟเบอร์เหมือน Fixed Broadband นะฮะแต่เป็น Fixed Broadband ที่ dedicate สำหรับ Enterprise โดยเฉพาะนะครับกับเรื่องของ Cloud เรื่องของ Data Center ที่เรามีความชำนาญต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นแค่ 2-3 อย่างที่เรามีความชำนาญตรงเนี้ยนะครับก็จะสามารถขายได้เพิ่มเติมเติบโตได้อย่างแน่นอนไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกทีมโฟกัสชัดๆนะฮะให้ทำเฉพาะในสิ่งที่เราชำนาญ เพราะว่าการทำ Enterprise เนี่ยนะฮะนอกจากขายแล้วจะต้อง deliver ให้ได้ต้อง service ให้ได้ และนี่คือจุดแข็งของ AIS ในการที่มี Service แบบ Excellent นะครับเราจะไม่ไปทำเรื่อง ICT เช่น Application Development ซึ่งเราไม่มีความชำนาญ แต่จะร่วมมือกับ partner อื่นๆ เอาเข้าไปนะครับ
ครับต่อเนื่องนิดเดียวช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเรื่อง Virtual Bank นะครับซึ่งเราก็ มีความสนใจนะใช่ไหมครับตอนนี้ก็รอทางแบงก์ชาติถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับพี่สมชัยลอง สร้างจินตนาการให้พวกเราฟังหน่อยว่าถ้า AIS ได้ License Virtual Bank เนี่ยเราจะเห็นนักลงทุนแล้วกันจะเห็น AIS เนี่ย ทำอะไรแล้ว มันจะดีกับราคาหุ้นของ AIS ยังไง
คือ Virtual Bank นะครับก็เป็นอีก Digital Service อันหนึ่งที่เราทำจะเห็นว่าในบ้านที่ผมโชว์มีภาพอันหนึ่งคือเรื่องของ Digital Service นะฮะวันนี้เราทำ Digital Service ไปแล้วในเรื่องของ Gaming ในเรื่องของ Content อย่าง AIS Play ต่างๆ เหล่านี้นะฮะแต่ Digital Service ถ้าเรามองให้เป็นภาพใหญ่ๆนะฮะก็คือเรื่องของVirtual Bank ตรงนี้นะครับเวลาเราได้ license จาก Virtual Bank AIS จริงๆแล้วมีอะไรนะครับจริงๆแล้ว AIS เนี่ยมี Data ที่มี value มหาศาลนะครับเรามีลูกค้าวันนี้45 ล้านเลขหมายนะครับเรารู้จักลูกค้าของเราดีมากๆนะครับว่าลูกค้ามีพฤติกรรมยังไงมีความต้องการอย่างไรการทำ Virtual Bank นะครับสิ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องของการทำ lending นะครับเมื่อเราสามารถรู้จักลูกค้าได้เราสามารถให้ lending ได้ตรงนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็น new source of revenue ที่ดีนะครับการที่เรารู้จักลูกค้ามากๆนะครับเราสามารถให้กู้ยืมได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับหนี้เสียน้อยกว่านะครับจากการที่เราไม่รู้จักลูกค้าเลยและที่สำคัญนอกจากเรื่องของการ lending แล้วนะครับการทำ virtual bank นะก็เหมือนแบงก์ทั่วๆไปที่สามารถขยายrelated product ที่เกี่ยวข้องได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ insurance นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ healthcare ตรงเนี้ยถ้าเราสามารถทำ virtual bank ได้สำเร็จนะครับตัวของ new source of revenue ที่ไม่เดียวเกี่ยวกับการใช้ mobile ใช้ fixed broadband หรือแม้กระทั่งขาย enterprise เนี่ยมันเป็น new source of revenue ด้านอื่นๆจาก lending จากค่า fee ของ insurance จากค่า fee ของ health care ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้ณปี 2024 ประมาณการที่ออกไปเนี่ยยังไม่ได้รวมพวกนี้นะครับต้องรอได้ license มาได้ดูและทำไปนะฮะแล้วเราค่อยมาดูว่าจะมี New Source of Revenue เนี่ยสำหรับ on top ของ AIS อย่างไรบ้างในอนาคตครับ
ถามเผื่อนิดเดียวนะครับ Virtual Bank เนี่ยก็ดูดีแต่ว่า มันจะใช้เงินเยอะไหมครับพี่สมชัยแล้วมันจะทำให้ AIS เนี่ยจ่ายเงินปันผลลดลงไหม
โอ้ผมไม่กังวลเลยครับอันนี้ยังไม่เห็นที่แบงก์ชาติจะประกาศออกมานะครับว่าการทำ Virtual Bank จะต้องจดทะเบียนเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับแต่อย่างที่เรียนสเกลของ AIS นะฮะในปีปีหนึ่งเนี่ยเราลงทุนไปปีหนึ่ง 20,000 30,000 ล้านบาททุกๆปีนะฮะแต่ guidance ที่ออกมาเนี่ยสัก 25,000 30,000 ล้าน 30,000 ล้านนั้นจะลักษณะของ Operation แบบ AIS เนี่ยการทำ Virtual Bank เราไม่เห็นแบงก์ชาติจะออกมาว่าต้องมี Capital เท่าไหร่อย่างไรนะฮะแต่ว่าสเกลเนี่ยผมเชื่อว่าของเราเนี่ยเอาอยู่ไม่น่ามีปัญหาที่จะกระทบกับเรื่อง Financial ของเราเลยนะครับ
ได้ครับขอคำถามสุดท้ายครับพี่สมชัยครับ เราก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะผมว่าหมายความว่าพี่สมชัยนะว่าต่ออายุ เป็น CEO นะครับแต่ว่า AIS เองเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังอยู่ในช่วงของทั้งเรื่องของใบอนุญาต คลื่นความถี่ที่กำลังจะมาในปี 2025 หรือ 2026 มีทั้ง Virtual Bank ที่กำลังจะมาอีกอันเนี้ย รบกวนพี่สมชัย เล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่า ทางพี่สมชัยเนี่ยมองวางแผนในการส่งผ่าน หรือว่า ให้ความมั่นใจยังไงว่าผู้บริหารที่มีอยู่ของ AIS เนี่ยเพราะพี่สมชัยเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวท่านอื่นเด็กๆที่จะขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยเราเตรียมพร้อมกับเรื่องพวกนี้ยังไงหรือพี่สมชัยต้องอยู่ต่อไปอีกสัก5ปีนะครับจะได้ทำเรื่องนี้ให้มันจบครับ
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่า AIS เองเนี่ยเป็นองค์กรที่มีเรื่องของการวางแผนเรื่องคนเนี่ยดีมากนะครับจริงๆเนี่ยเรามี succession plan ที่ชัดเจนนะครับวันนี้ผมยังมีคนที่มาแทนผมได้ทันทีเนี่ยอย่างน้อย 2-3 คนเลยนะครับรับรองว่าสดกว่าใหม่กว่าเก่งกว่าผมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับให้ผมกลับไปมีลูกมีเต้ามีครอบครัวดีกว่านะครับถึงเวลาก็ต้องวางมือนะครับและสิ่งสำคัญมากๆก็คือว่าผมมองว่าวันนี้นะฮะเรื่องของการจะเป็นประมูลคลื่นความถี่ก็ตามนะครับจะเป็น virtual bank ต่างๆที่คุณพิสุทธิ์พูดมาก็ตามเนี่ยวันนี้มัน rational มากๆยิ่งขึ้นนะครับในอดีตในยุคผมเนี่ยนะฮะที่มีการประมูลแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อในอุตสาหกรรมนี้นะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนผ่านมีช่วงสุญญากาศของการเปลี่ยนผ่านระหว่างสัญญาสัมปทานนะครับไปสู่ระบบใบอนุญาตมีเรื่องของการ set up กสช.ที่ไม่เกิดขึ้นสักทีจากการเมืองจากอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ คลื่นขาดแคลนคนไม่ได้ตายเลยทำนองเนี้ยมันก็เลยมีลักษณะอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันถูก reset เข้าสู่ใน status ที่เรียกว่าเห็นชัดๆละว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะมันจะเข้าสู่ระบบมากนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากคนเก่งกว่าผมแล้วทางเดินมันเรียบกว่าเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเดินได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับ
ได้ครับผมมีประมาณนี้ครับบอมครับ
ได้เลยครับก็วันนี้เราได้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเราได้เห็นภาพทั้งในฝั่งของตัว outlook ของทาง business นะครับแล้วก็ outlook ของทาง ADVANC นะครับวันนี้ในนามของตัวแทนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยต้องขอขอบคุณทางคุณสมชัยมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงแล้วกันพี่พิสุทธิ์นะครับเรามีเวลาประมาณ
ครับ
2-3 นาทีโดยประมาณ
โอ เคอ๋อโอเคได้ครับเชิญครับโทษที
อ่ะ ครับจริงๆผมว่าคำถามเมื่อกี้เนี่ยเป็นคำถามที่จริงๆผมกำลังจะถามเลยนะกำลังจะถามปิดท้ายเลยนะแต่ว่าพี่พิสุทธิ์กับคุณสมชัยถามก่อนล่วงหน้าเลยคือตอนนี้
อืม
คนเริ่มเห็นภาพแล้วว่า 5G เริ่ม utilize มากขึ้นทุกอย่างเริ่มดูดีมากขึ้นผมกำลังจะถามถึงตัว 6G แล้วก็ความกังวลเรื่องที่ว่าโอ้มันจะ bid กันแบบ crazy เหมือน 4G 5G ไหมเนี่ยนะครับคุณสมชัยเหมือนพยายามจะ tone down ตลาดตรงนี้ลงเนื่องจากการแข่งขันผู้เล่นเหลือ bid กันแค่ไม่กี่รายนะครับพี่พิสุทธิ์นะครับ
อืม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 
พี่พิสุทธิ์มีมุมมองตรงนี้แล้วก็ wrap up ADVANC ให้กับนักลงทุนยังไงบ้างครับวันนี้
ได้ครับผมมองแบบนี้นะครับการที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีคลื่นให้ครบเวลาคำว่ามีคลื่นให้ครบคือต้องมีคลื่นต่ำคลื่นกลางแล้วก็คลื่นสูง นะครับคลื่นที่กำลังจะถูกหลุดออกมาประมูลเนี่ยในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีแต่คลื่นกลาง ไม่มีคลื่นต่ำคลื่นต่ำเนี่ยหมดแล้ว
อืม อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีรายใหม่เข้าตลาดต่อให้กสทช.เนี่ยมีการ จัดการประมูลแบบเอื้อประโยชน์ให้กับรายใหม่ เหมือนที่บางประเทศเขาทำกันนะอย่างเช่นสิงคโปร์ นะครับแต่การที่ผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาแล้วมีแต่คลื่นกลางไม่มีคลื่นต่ำเนี่ยลองคิดดูเขาต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่จะ roll out network เพื่อทำให้พื้นที่ครอบคลุมเนี่ยเท่ากับรายเก่า
อืม
เราเคยเห็นประสบการณ์มาแล้วนะถ้าใครเกิดทันนะครับเด็กๆอาจจะเกิดไม่ทันถ้าจำได้มีผู้ประกอบการที่ชื่อฮัตชิสันเนี่ยใช้ระบบ
อืมจริง
CDMA ซึ่งเป็นระบบที่ผมส่วนตัวผมเชื่อว่าดีกว่า GSM นะแต่เขามีได้สัมปทานมาสำหรับพื้นที่แค่ 25 จังหวัดในภาคกลาง นะทำให้ธุรกิจเนี่ยไปต่อไม่ได้ทั้งที่ มีเทคโนโลยีที่ดีกว่ามีคลื่นที่ดีกว่า นะครับทุนเงินทุนก็ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าความกังวลของตลาดว่าจะมีรายใหม่เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าโหสำหรับประเทศไทยนะถือว่าค่อนข้างน้อยมาก นะครับ
โอเค
สำหรับตัวมูลค่าคลื่นนะครับเนื่องจากวันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยมีคลื่นอยู่เต็มมือแล้วทั้งคลื่นต่ำคลื่นกลางแล้วก็คลื่นสูงนะครับดังนั้นเราเชื่อว่าด้วยหลักของ demand supply เนี่ยราคาคลื่นเนี่ยจะไม่แพง นะครับดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าจากวันนี้ไปจนถึง 6G นะ 6G เนี่ยจะมาปี 2030 นะครับก็น่าจะเป็นช่วงผมใช้คำว่าช่วงการเก็บเกี่ยว นะเพราะเขาประมูลขึ้น
อืม
5G ในปี 2020 นะครับลงทุนมาแล้ว 4 ปี 5 ปีนะครับดังนั้นเหลืออีก 4-5 ปีเนี่ยจะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวเห็นได้จากอะไรเห็นได้จากงบจ่ายลงทุนหรือ CAPEX ของเขาเนี่ยลดลงจากประมาณ 25-30% ของรายได้ ปี 2024 เนี่ยลดลงมาเหลือ 15% ของรายได้ เวลา CAPEX ลดลงหมายความว่าอะไรหมายความว่ากระแสเงินสดจะเพิ่มขึ้น กระแสเงินสดเพิ่มขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเงินปันผล จะเพิ่มขึ้น
ปันผล
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าราคาหุ้นของ AIS ที่ลงมาเนี่ย ส่วนตัวนะน่าจะเป็นเรื่องของ เงินที่ไหลออกเพราะเป็นหุ้นใหญ่ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มีเงินไหลเข้าแล้วก็ ตัวภาพของตลาดเนี่ย ตลาดมันก็มีขึ้นมีลงนะใช่ไหมครับผมคิดว่ารัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะต้องปรับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาดีให้ได้นะครับ ก็จะเห็นผมว่า ADVANC ที่จะเป็นตัวแรกๆที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่จะวิ่งเข้ามาครับ
ครับโอเคได้เลยครับพี่วิสุทธิ์วันนี้ขอบคุณทางพี่วิสุทธิ์มากครับ